อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแจกโค้ด ROV เหมือนเดิมนะครับ โอเคจะแจกโค้ดอะไรก็ไปดูกันเลยครับ โอเคก็ให้ทุกคนใส่ตามนี้เลยนะครับ โอเค เมื่อแลกโค้ดสำเร็จแล้วเราจะไปดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ โอเค ได้เป็นกล่องชิ้นส่วนรูนนะครับ โอเค เราเปิดดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ
ว้าว
ได้ชิ้นส่วนรูน 5,000 เลยนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ผมด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track.